ก็เดี๋ยวจะจุดตะเกียงให้ดูนะครับ เป็นตะเกียง Butterfly นะครับ เป็นตะเกียงเก่านะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมบำรุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมชี้แจงให้ฟังนะครับว่าซ่อมตัวไหนบ้าง ตะเกียง Butterfly นะครับ มันจะเป็นตะเกียงเก่าตัวนี้เก่าเก็บนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองจุดให้ดูนะ ตำแหน่งนะครับ วาล์วปิดจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือลูกศรจะต้องชี้ไปด้านซ้ายมือเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งปิดนะครับส่วนตำแหน่งเปิดก็คือหมุนไปด้านบนหรือหมุนไปด้านล่างนะครับ โอเค ก็วิธีการจุดนะครับ เติมแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ เติมเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งถ้วยเต็มๆนะครับ ย้ำว่าหนึ่งถ้วยเต็มๆนะครับ ก็จุดเลยนะครับ จุดเข้าไปในรูนี่นะ โอเค ทำการปิดวาล์วทั้งหมดนะครับ ปิดทุกอย่าง โอเค ก็จะมีวาล์วปล่อยลมนะครับ อ่าวาล์วตัวนี้ปิดอยู่นะครับ โอเค ก็รอให้มันเผานะครับ เผาท่อเจนนะครับ เผาท่อเจน อันนี้ผูกไส้ไว้แล้วนะครับ ซึ่งจุดมาก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอ รอตัวแอลกอฮอล์นะครับ ไปถึงสักประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งถ้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปั๊มลมนะครับจริงๆจะปั๊มเลยก็ได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราปั๊มเลยเนี่ย เราต้องกดมันแน่นๆหน่อย เพื่อไม่ให้น้ำแอลกอฮอล์มันหกไหลลงมาด้านล่างตะเกียงนะครับ เนี่ยก็ค่อยๆปั๊มไปก็ได้ แต่ไม่ต้องปั๊มเยอะนะครับ เพราะว่าท่อ ท่อมันยังไม่ร้อนเนี่ย ปั๊มเข้าไปเนี่ยน้ำมันมันจะมาท่วมด้านบนนะฮะ เพราะว่ามันไม่ตะเกียงตัวนี้มันไม่มีลิ้นลมนะครับ ลิ้นลมด้านล่างมันไม่มีนะครับ เพราะมันอาศัยแบบว่าปั๊มปุ๊บแล้วก็มันดันน้ำมันขึ้นมาเลยนะครับ มันไม่มีลิ้นลมดักนะครับ เหมือนตะเกียงรุ่นใหม่ๆนะครับ โอเค ก็เทคนิคการจุดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตะเกียงเก่ากับตะเกียงใหม่ ส่วนตะเกียงตอนนี้ก็จะจุดประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์มันสักครึ่งหนึ่งนะ ผมก็จะเริ่มทำการปั๊มนะฮะ ค่อยๆปั๊มไปนะครับ อืม โอเค ผมปั๊มแค่นี้พอปั๊มล่อเฉยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มเผาท่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะเริ่มปั๊มลมนะครับ โอเค ปั๊มไปแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มสังเกตดูว่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างมันก็จะเริ่มมีแสงแล้วนะ เห็นไหมพอเริ่มมีแสงปุ๊บผมก็เริ่มค่อยๆเปิดวาล์วนะครับ ตะเกียงเก่าเนี่ยไม่ต้องเปิดวาล์วสุดนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆเปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะ ผมจะเปิดวาล์วเร่งไว้ที่ประมาณนี้นะฮะ ก็คือตำแหน่งด้านบนนะครับ หรือว่าจะเปิดสุดก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ผมจะเปิดไว้ประมาณนี้พอนะ ทีนี้ก็เราก็ปั๊มเอาไปใช้งานเลยนะครับ ก็ปั๊มลมนะครับ ให้เกจมันขึ้นไปที่สองเลย ส่วนน้ำมันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันก๊าซตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ตาม ตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะปั๊ม รันอินนะครับ รันอิน ก็เดี๋ยวผมจะปั๊มลมไปที่เลขสองเลยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เช็คด้วยนะครับ ว่ามันมีจุดรั่วตรงไหนบ้างนะครับ เพราะตอนนี้สิ่งที่ผมแก้ไขนะ ผมก็จะมีแก้ไขในชุดของ วาล์วในณจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนะฮะ สังเกตมันจะมีน็อตทองเหลืองอยู่นะครับ แล้วก็ไล่ระบบจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะฮะ ไล่ระบบจากด้านล่างขึ้นด้านบน เช็คตัวเข็มนมหนูให้นะครับ แล้วก็ ขันชุดนี้นะฮะ ให้มันมีความแน่นนะครับ แล้วก็ปรับลิ้นลมตรงคอมาให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มไปไปไปไว้ที่สองก่อนนะครับ โอเค สังเกตดูเกจลมนะครับ เกจลมนะครับ นะฮะ ที่สอง โอเค แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ห้อยทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แสงสว่างดีมากนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ